วันนี้ได้รับของจากคุณบอยอาทิตย์ส่งมาให้เนาะ ดูสภาพกล่องแล้วเหมือนแกะแล้วแพ็คใหม่เลย นี่ป้าน้อยรับปุ๊บป้าน้อยก็มาดูเลยนะเนี่ย ดูสภาพนะ มันเหมือนกับมีคนแกะแล้วแพ็คใหม่อะ่ะ กระดาษตรงนี้ก็มีรอยไม่เรียบร้อยออกมาอย่างเงี้ยนะ ข้างในมันจะเหลือไหมเนี่ย เดี๋ยวป้าน้อยจะลองไปแกะดูก่อนนะคะ แต่ละคุณบอยเฮ้ย มีมือดีเอาไปเสร็จแล้วมั่งเนี่ย แบบเนี้ยมันหอมๆมาเนาะ สภาพไม่เรียบร้อยเลยนะ เนี่ย นะกระดาษเพเยอขึ้นมาอย่างนี้ ป้าน้อยเดินไปด้วยแล้วถ้าแกะมาก่อนแล้วเนี่ย ยังไงเนี่ยให้ป้าน้อยแกะยังไงเนี่ย เดี๋ยวป้าน้อยแกะมือเดียวป้าน้อยจะแกะดูนะ ป้าน้อยว่าคงจะได้แต่กระดาษข้างใน เนี่ยมีรอยตรงเนี้ยมุมตรงเนี้ยเห็นไหมมีมุมกระดาษ มันคนแกะแล้วแพ็คส่งมาใหม่ สภาพ แล้วก็เบาเบาค่ะ ถ้ามีอยู่ก็โชคดีไปป้าน้อยมือเดียวป้าน้อยจะแกะได้ไหมนี่ เดี๋ยวป้าน้อยจะลองแกะดูก่อนนะ ไหนล่ะคัตเตอร์ป้าน้อย นั่นคัตเตอร์ก็เปียกน้ำเห็นค่ะ เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ทายอายุหลานคุณบอย รวมกัน3 คนเท่ากับ13โอ้สภาพห่อ เนี่ยตรงเนี้ยมีกระดาษมีเศษกระดาษโผล่ออกมาแล้วตรงนี้ก็มีติดสกอตเทปไม่สนิท เนี่ยเราจะเปิดข้างหลังดูนะเนี่ยดูสภาพเนี่ย มันจะมีของให้ป้าน้อยไหมเนี่ย สงสัยเหลือแต่กระดาษฟอยล์ ให้ป้าน้อยว่า มือเดียวซะนี่กระดาษ เดี๋ยวนะ อาจจะถ่ายไม่เห็นทั้งหมดเบาเบาค่ะ มีของไหมนี่ ถ้าไม่มีของนี่เสียใจเลยนะนี่อ๋อเป็นแบบนี้เหรอ มีอยู่ค่ะมีอยู่ค่ะโชคดีไปนี่ค่ะ มีอยู่ค่ะได้รับเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่เหรอคะทุเรียนทอดเป็นแบบนี้เหรอคะ โอ้